<laughs> เดี๋ยวนี้เอาใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวนี้ FC ช่องกายหงิดเริ่มเอาใหญ่แล้วนะ <laughs> มาบอกว่าแบบเดี๋ยวนี้พี่เจก็แบบสู้กายหงิดไม่ได้หรอกอย่างงุ้นอย่างนี้ <laughs> มันได้เวลาที่ผมต้องเอาจริงแล้วสินะ มันได้เวลาที่ผมต้องเปิดพลังขั้นสุดยอดของผมแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ที่ผมปล่อยให้พลังผมน้อยๆไปเพราะว่าผมแบบอยากให้ช่องนั้นเขาได้ใจไปก่อนใช่ครับน้องๆผมอยากให้ช่องนั้นเขาได้ใจไปก่อนและตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมรอแซงทางโค้งอ่ะนี่คือกายหงิดมาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยกายหงิดมาอย่างนี้ปุ๊บผมแซงปุ๊บอย่างนี้เลย What the งงน้องๆงงเลยทีนี้พี่เจทำยังไง สงสัยต้องให้ผมแบบเปิดเผยพลังที่แท้จริง พลังที่แท้จริงที่ผมแบบไม่เคยบอกใครมาก่อนในจักรวาล One Punch Man จักรวาล Marvel จักรวาล Free Fire ผมไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับพลังนี้มาก่อนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณเล่นผิดคนแล้วครับคุณกายเงียบ <laughs> เห็นผมไม่ค่อยขิงช่วงนี้คุณเอาใหญ่เลยนะคุณกับ แฟนคลับคุณนะเอาใหญ่นะเล่นผมในคอมเมนต์ยับเลยนะ รู้ไหมว่ามันเจ็บแค่ไหน รู้ไหมว่าผมอ่านคอมเมนต์แล้วผม หัวใจผมมันจะระเบิดออกมา <laughs> มีคนบอกว่าพี่เจ ต้องเอาคืนแบบหนักๆต้องขิงแบบหนักๆขิงหนักพอหรือยังวะ ตอนนี้แฟนคลับกายหงิดด่ากูแล้วตอนนี้พิมพ์มาแล้วประมาณ200กว่าคอมเมนต์โดนแล้วกูมาดูพลังล่าสุดของผมดีกว่านะครับผมผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับพลังของผมมันอยู่ที่6ล้านผมเห็นกายหงิดขึ้นไป7ล้าน5แล้วใช่ไหมครับโอ้โหพลังเขาแบบมันเยอะมากๆเลยผมแบบไม่รู้จะตามเขาทันหรือเปล่าคราวนี้ผมต้องใช้พลังอันติผมต้องแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้น4ครับผมตอนนี้เนี่ยผมอยู่ซุปเปอร์ไซย่าขั้น3อยู่ นะครับผมต้องแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้น4เพื่อที่จะสู้กับกายหงิดให้ได้นะครับผมเอาล่ะ น้องๆพร้อมหรือยัง พี่เจจะทำให้พลังของตัวพี่เจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแบบมหาศาลเลยผมจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้เลยนะฮะตอนนี้เนี่ยผมจะทำให้พลังของตัวผมมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกซึ่งไม่มีใครตามผมทันแน่ๆครับในพลังในประเทศไทยตอนนี้กายหงิดก็กายหงิดไม่สามารถตามผมทันแน่ เอาล่ะครับผมมันได้เวลาที่ผมต้องแปลงร่างแล้วคุณผู้ชมเอาล่ะครับทุกๆคนตอนนี้ มันได้เวลาที่ผมต้องแปลงร่างแล้ว เอาล่ะ ผมชาร์จพลังก่อน เย้ มาแล้ว เป็นไง ผมไปอัปเกรดตัวของผมมาแล้วครับน้องๆดูครับจารเจตอนนี้จารเจพลังเท่าไหร่น้องๆจงดูพลังของพี่เดี๋ยวนี้เลยตอนนี้พลังของผมอยู่ที่10ล้านกับอีก 50,000 นั่นเอง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับผมกายเง็ดก็กายเง็ดเถอะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดฮีโร่ที่ผมไปรีวิวมาทั้งหมดนะครับผมไปบิวฮีโร่ใหม่มาทั้งหมดทีมผมเลย มาดูดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนี่ครับผมปั้นตัวนอก meta เลย ตัวนี้ก็คือ Puri Prisoner นั่นเอง เป็นตัวที่นอก meta ที่แทบจะไม่มีคนใช้กันเลยนะครับผม เรามาดูดีกว่าว่า Puri Prisoner ผมนี่ใช้อะไรบ้างตอนนี้นี่แบบบวก5เลยนะฮะ1 2 3 4 5 6 ดาวด้วงผม7ดาวไปแล้ว3ดาวม่วง Puri Prisoner ผมก็3ดาวม่วงครับ6ดาวบอกเลยแล้วดู damage ครับ damage พลังของ Puri Prisoner ผมเนี่ยอยู่ที่ 350,000 เลือด 1.5 ล้าน มาถึงซอมบี้แมนผมจะยังไม่แรงมากแต่บอกเลยว่าทั้งทีมผมตอนนี้คือพลังมันแบบแน่นมาก ทำไม body language กูมันเยอะจังวะวันนี้เล่นไม้เล่นมือ นี่ครับผม เรามาดูทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับว่า line up ทีมใหม่ของจารเจมีอะไรบ้าง นี่ครับพลังที่10ล้านได้เนี่ยมีทั้ง6ตัวนี้ครับผมเป็นไง6ตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่6ตัวธรรมดา Puri Prisoner ใครเขาปั้นกันมีผมปั้นคนเดียวนี่ครับราชาใต้ดินใครเขาปั้นกันมีผมปั้นคนเดียวราชาใต้ดินนี่ผมไม่อยากจะพูดเยอะนะครับก็6ดาวอะครับดูด้วงผมพลังเกือบ2ล้านแล้วโอ้โห คือแบบเวอร์อะเวอร์วังอลังการงานสร้างมากๆครับ damage 240,000เลือด2.2 ล้านโอ้โห ก็มาอยากโดนโบลอสที่เตะแรงๆอะอะไรที่เตะแบบ10กว่าล้านอะมาเตะด้วงตัวนี้ที ผมมีราชาทะเลลึกในตำนานนะฮะตัวที่ผมอยากได้มานานพอผมได้มาปุ๊บผมปั้นสุดเลยดู damage ของมันครับ 250,000เลือด2ล้าน ทีมผมนี่แบบแน่นปักแล้วดู king ผม king ผมกรอบแดงอ่ะคนอื่นเขาแค่กรอบทอง king ผมกรอบแดง ดู damage ของ king ผมซะก่อนครับ 340,000ตีไป 350,000เหอะนะ 340,000มันแบบมันจะ 350,000แล้ว ดูนี่โอ้โหดูพลังโจมตีดูพลังโจมตีของราชาใต้ดินซะก่อน 400,000เจอดาบไฟบรรลัยกันอ่ะฟันที่แบบขาดครึ่ง4ท่อนเลยนะฮะไม่อยากจะพูดเยอะแล้วดูตัวนี้ครับผมเมทัลไนท์เมทัลไนท์เนี่ยดูพลังอาจจะแบบ1.2 ล้านอาจจะไม่ได้เยอะมากดู damage พลังโจมตี 260,000แล้วดูความไวซะก่อนนะฮะ627เรียกได้ว่าจรวดทางเรียบอะครับแบบ อัพ อัพแบบเร็วมากบอกเลยว่าเร็วจริงๆไม่อิงนิยาย แล้วนี่ครับผมมีนี่ด้วยนะครับผมมีซอมบี้แมนซอมบี้แมนนี่ damage ผมว่า 200,000เลือดผมก็1.3 ล้านแล้วนะตอนนี้ผมกำลังบิวเพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับซอมบี้แมนผมก็5ดาวนะฮะมีบางมีอะไรอีกหลายตัวเต็มไปหมดครับผมจะให้ดูแต่ละตัวของผมเลยนะครับว่าใส่ item อะไรมาเริ่มจากตัว top ของผมก่อนนะครับ Puri Prisoner นะนี่ครับมาดู item ของเขาดีกว่าดูจาก item เฉพาะเนี่ยฮะเสื้อกล้ามบวก4ตาเฉพาะบวก6อะครับผม แล้วดูชุดครับชุดป่าเถื่อนทั้งเซตเลยครับผมไม่อยากจะพูดเยอะนะนี่ฮะมาดูด้วงผมใส่เป็นเซตสะท้อนครับผมเป็นชุดสูทนะฮะบวกเลือดนะบอกเลยว่าแน่นๆแน่นๆมาดูนี่เป็นไง ราชาทะเลลึกผมใส่เซตอัศวินอ่ะผมแหวก meta ปะล่ะ เซตอัศวินอ่ะมีเซตป่าเถื่อนมาชิ้นหนึ่งอ่ะเพื่อความเท่นะฮะเพื่อความเท่เน้นเท่ครับผมแล้วมาดูตัวท็อปของผมอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นตัวจุดขายของทีมผมนะตอนนี้เลยนั่นก็คือคิงครับผม คิงผมไม่เน้นไวแล้วฮะเพราะอย่างที่ผมบอกว่า meta แห่งความไวนะตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้ว แล้วดู damage ครับ damage หนักๆเลยนะแบบเป็นโจมตีแบบเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ด้วยความเร็วมีเอามาชิ้นหนึ่งนะฮะแบบว่าประดับบารมีนิดนึงนะแบบว่าเร็วๆนิดนึงแล้วก็มาดูตัวนี้ครับผมราชาใต้ดินราชาใต้ดินผมเนี่ยสาย damage นะฮะเน้น damage หนักๆเลยไม่ต้องใส่เป็นทรงเป็นเซตอะไรนะมีบวกความเร็วนะฮะและส่วนมากก็จะบวก damage นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาดูนี่ครับเมทัลไนท์จรวดทางเรียบของเราเรียกได้ว่าเป็นชุดที่แบบว่าบวกความเร็วทั้งตัวเลยก็มาดิครับ เจอจรวดเมทัลไนท์ผมยิงเข้าไปแบบบอกเลยว่าหัวแตกแยกเป็น3ส่วนแน่นอนนะฮะสำหรับซอมบี้แมนผมนะฮะหลายๆคนอาจจะแบบทำไมพี่ไม่ใส่เซต ป่าเถื่อนนะฮะจริงๆชุดสูทก็ใส่ได้เหมือนกันนะฮะชุดสูทก็ใส่ได้จริงๆชุดสูทบวกโจมตีไม่ได้น่าเกลียดเลยนะเอาจริงไม่ได้น่าเกลียดเลยนะแบบนี้ก็โหดเหมือนกัน เพราะว่าทั้งสะท้อนทั้งทำ damage ได้บอกเลยว่าจุกแน่ๆใครโดนเข้าไปก็จุกแน่ๆ นี่ครับมีซูเปอร์ดาร์กชายมีบังด้วยคือแบบโอ้โห ตอนนี้คือทีมผมแบบ full team มากๆอะครับ ผมไม่อยากจะพูดเยอะนะเดี๋ยวผมลองเอาเซต line up แรกของผมเนี่ยไป PVP ให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง แบบ line up แรกเลยนะคือยังไม่ได้จัดแบบ line up แบบไปบวกกับใครนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแบบ line up แรกกันดีกว่าไปสู้กับอันดับ2ของเซิร์ฟเลยดีกว่าครับ มาฮะ ใช้เป็นคอของราชาทะเลลึกนะฮะคือเราจะบล็อกพลังเขาไว้ก่อนไม่ให้เขาใช้พลังได้ จากนั้นแล้วก็แป๊บหนึ่งนะ เราจะเปิดด้วยเมทัลไนท์ครับผม เมทัลไนท์ยิงจรวดไปโอ้โหผมลืมปิดแอนิเมชันปั๊บปั๊บปั๊บ1,600,000ครับผมเบาๆแป๊บหนึ่งขอปิดแอนิเมะก่อนโอเค นี่ครับด้วงเขาสวนมาหุ้ยด้วงเขาไวมากเลยเนี่ยเอาเรื่องตอนนี้เราจะใช้ skill ไม่ได้ครับ เราก็นี่ไงยิงธรรมดาไป 250,000เบาๆเดี๋ยวดูตัวทีเด็ดผมพูริพิซันเนอร์ต่อยราชาทะเลลึก ปั๊ม อาจจะยังไม่ค่อยแรงมาก ดูนี่ปั๊บปั๊บ ตีธรรมดาล่อไปล้านหนึ่ง ถามจริง ยิงด้วงผมเข้าไหม ยังไงสะท้อนกลับไปเจอไล่ฟันสวนกลับไปครับผมเอาละเดี๋ยวมาดูนี่ดีกว่าราชาทะเลลึกไป ปั๊มปั๊มปั๊ม900,000ไปฮุกขวาฮุกขวาไปหมัดหนึ่งครับ ล่วงไปแล้วหนึ่งตัว ยังไงปึ๊บยิง ulti ไปครับเมทัลไนท์ เฮ้ยโอ้โหเขาจะฆ่าราชาทะเลลึกผม ไม่ใช่ราชาใต้ดินพูดมั่วแล้วจารเจเอาล่ะได้เวลา King Engine ผมแสดงพลังเยอะเปี้ยง1.7 ล้านเป็นไงเจ็บไหมผมจะเอาพูริพิซันเนอร์เนี่ยต่อยด้วงแบบขำๆดีกว่าด้วงปับ700,000เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะต่อยด้วงแต่ว่า มีคนตายข้างๆเฮ้ยแต่เขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งครับยิงมายังไง ยิงมายิงใส่ด้วงผมแล้วยังไงจะตายเองหรือเปล่า จิ้มไปก่อนจิ้มไปก่อนแล้วก็ให้ด้วงผมจัดการครับผมโอเคอันนี้มันเป็นแค่ line up ที่แบบว่าโชว์ตัวเฉยๆนะยังไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปลองอันนี้ดีกว่านะครับผมจะลอง line up ที่ใช้ประลองนะฮะที่มีซอมบี้แมนด้วยมีบังด้วยมาดูดีกว่านะครับว่า line up นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับจานเจครับอยู่อันดับที่1นะฮะ เดี๋ยวผมมาตีอันดับ2ดีกว่านะตีแบบขำๆนะฮะคุณผู้ชมมาอันดับ2มาเจอกันหน่อย เอาละจังหวะนี้ที่ผมได้เปิดก่อนนะ3ตัวแรกเลยฮะดูก่อนนะครับผมมาครับเมทัลไนท์ยิงไปก่อนครับเปิดไปที่1.5 ล้านยังไงครับคิงมาคิงมา ปุ๊บปุ๊บ5.7 ล้าน จบเกมในเวลาอันสั้นเมื่อกี้คุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าแบบเฮ้ยคิงมันแรงเกินไปหรือเปล่าตาฝาดหรือเปล่าจานเจ อาจจะตาฝาดครับเรามาดูใหม่อีกทีนึงดีกว่า เฮ้ยแต่ทีมนี้เขาไวมากครับผู้ชม ทีมนี้ทีมเราได้เปิดก่อนนะแต่ว่าฝั่งเขานี่แบบดูดิสีแดงมารัวๆเลยฮะ อุ้ยเขาไวนะเนี่ย ยังไงครับมาดิครับเขา combo นะฮะเมทัลไนท์กับทัตสึมากิครับอันนี้ถือว่าเป็น combo ที่โหดมากเลยอ้าวทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมไม่มี skill ต่อเอาล่ะคิงผมมาแล้ว ปูม7.4 ล้าน oh my god คุณเห็นไหมฮะ มาดูนี่บูม ปูม พูริพิซันเนอร์ เจ็บนี้อีกนานจีจาร์ดสมาร์ทโฟนยิ่งกว่า iPhone 11 Max มาสู้กับคนนี้ต่อดีกว่า พอดีเพชรมันเหลือฮะคุณผู้ชม เอาละ ดูคิง17 ล้าน มาผมเร่ง speed แบบคูณ3เลยนะฮะ มาเอ้ยเขาสวนคืนเขาสวนคืนเขามีจังหวะเคาน์เตอร์เขามีจังหวะเคาน์เตอร์อุ้ยอุ้ยเขาล้วงหลังเขาล้วงหลังเอาล่ะคุณล้วงหลังล่ะคุณต้องเจอคิงผม เย้7.2 ล้าน หมดทีมดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่มัน meta ยื้อจริงป่ะครับได้ข่าวว่าแบบซอมบี้แมนมาแบบมันจะสู้กันนานกว่านี้แต่ไม่นานนะฮะตอนนี้ครับตัวผมก็อยู่อันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ฮะพลังทีมผมรวมทั้งหมดก็10 ล้านนะครับผม
บ้า
ดึง ไม่ได้ดึงมันตึง auto นะฮะ โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวผมหาทำอะไรขอบแดงอีกสักอย่างไหมพูลี่พิซเนอร์ลูกรักมา เก็บเศษให้เมทัลไนท์ก่อนเดี๋ยวจะทำเมทัลไนท์กรอบแดงอีกตัวหนึ่ง <laughs> บอกเลยว่าตอนนี้มันถึงคราวของจารเจแล้วมันถึงยุคของจารเจแล้วครับน้องๆเอาละผม up skill เลยผม up skill โชว์เลยครับผมบูมมานี่คิงผมยัง up ไม่เต็มนะเนี่ยถ้าคิงผม up เต็มนะมันจะแรงขนาดไหนนะ นี่ผม up อีกเลยคิงไปลูกพ่อไป80ไปเลย ไม่ใช่80ดิ90ปุ้ม88ไปก่อนแค่นี้ก็แรงแล้วคิงนี่เราทำแบบ4ดาวม่วงเลยไหมคุณผู้ชมถ้า4ดาวม่วงมันจะแรงเกินไปหรือเปล่านะฮะ คือผมไม่อยากพูดเยอะแต่แบบ damage มันแบบอหังการรามเกียรติ์สถานสุริยจักรพวกเราคือสุริยคราสมาอาละวาดพวกปฏิปักษ์จริงๆฮะ คือจริงๆผมว่าผมสามารถทำถึง10ล้านได้เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเราลองมาทำ damage คิงถึง10ล้านกันไหมลองมาดูกันขำๆดีกว่านะฮะเดี๋ยวนะมันต้องใช้อันนี้ใช้ราชาน่านฟ้าเดี๋ยวผมจะลองทำ damage ถึง10ล้านนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า ด็อกเตอร์จีนัสเฮ้ยทำเป็นเล่นนะจารเจจารเจแบบเราทำเล่นนะเรา troll เกมอะมาครับมันต้องเป็นเซตนี้เท่านั้นมาดูกันซิว่าจะทำ damage ถึง10ล้านหรือเปล่า บอกเลยว่า damage เนี่ยมันแบบอหังการรามกรมาก มาเราต้องให้เมทัลไนท์เปิดก่อนครับ เมทัลไนท์ skill ไป ประ1.8 ล้านครับผมกระดูกหัก3ตัวยังไง เจ็บเจ็บนะจารเจเจ็บนะได้เวลา King Engine ไป ดูซิว่าจะเข้าเท่าไหร่เย้ ปัง7.6 ล้าน แค่นี้ก็สุดแล้ว แค่นี้ก็สุดแล้ว ยิงมายิงมา ไปยิง ยิงนี่คืนเลยยิงราชาทะเลลึกเลยนี่ไง เตะตัดขาไป เตะตัดขาซอมบี้แมนไป จังหวะนี้ยิงธรรมดายิงสดงดเชื่อเบื่อทวง ไปราชาน่านฟ้ายิงธรรมดาไป เล่นอะไรเนี่ยจารเจอันนี้คือแบบจะลองมาปั๊ม skill ดูนะฮะอันนี้คืออยากรู้ว่าแบบเราจะทำ damage ได้ขนาดไหนแต่จริงๆผมว่ามันอาจจะทำได้มากกว่านี้แหละแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ชนะเรียบร้อยแล้วผมเปลี่ยนเซตไว้คืนดีกว่าเป็นเซตของผมมันทำให้พลังของผมเนี่ยถึง10ล้านนั่นเอง <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับใครที่บอกว่าพี่เจแบบช่วงนี้สู้พี่กายไม่ได้อะไรก็ผมว่าพวกคุณอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ตัวผมแบบอัปเกรดแบบเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้น 4 แล้วเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้น 4 แล้วครับผม ถ้าเกิดใครที่อยากเห็นอะไรในตัวนี้อีกนะฮะคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปครับผมคอมเมนต์ไว้เลยอยากเห็นอะไรเดี๋ยวพี่เจจะมาจัดให้นะครับผมตอนนี้เนี่ยไม่ว่าโหมดอันไหนก็ช่างเนี่ยผมนี่อยู่อันดับ1หมดแล้วอะครับแล้วดูโหมดนี้ดีกว่าโหมดที่เรียกได้ว่าเป็นโหมดที่แบบค่อนข้างมันเลยนี่ก็คือโหมดฮีโร่เอ็กปีศาจซึ่งผมผ่านหมดแล้วครับผมผ่านครบหมดทุกตัวแล้วนะฮะ คือตอนนี้มันมี7ชั้นนะฮะแล้วก็มีชั้นละ29ด่านซึ่งผมเก็บหมดแล้วอะครับ เก็บหมดละ ตอนนี้พลังของผมเนี่ยน่าจะอยู่อันดับ1ของโลกแล้วนะถ้าเกิดไม่รวมจีนที่เปิดมาก่อนนะเอาละครับ FC ของจารเจทุกๆคนครับพวกเราจงลุกฮือขึ้นมาตอนนี้ผมพังงาดแล้วทุกคนต้องลุกฮือขึ้นมาครับผมมาเป็นกำลังใจให้กับพี่เจครับผม มากายหงิดตอนนี้เราเริ่มจะสูสีกันหรือยังอะกายหงิด หรือว่าแบบว่ามันอาจจะไม่สูสีพลังผมอาจจะฉีกเกินไปหรือเปล่าอะครับ ก็ยังไงกายหงิดก็ ปั๊มพลังเพิ่มมานะ ก็เดี๋ยวเราได้เจอกันยาวๆนะครับ เจอผมได้นี่ผมวิ่งเข้ามานี่เลยผมวิ่งมาโชว์นี่เลยครับฝึกฝนวิ่งเข้าบ้านมาในโชว์ฝึกฝนนี่ครับแป๊บนึงคือแบบตอนเนี้ยฝึกฝนผมเต็มหมดทุกหลังแล้วอะ เนี่ยดูดิ 100% 100% 100% 100% ทุกหลังแล้วเหลือแค่หลังนี้แต่ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นเปอร์เซ็นต์อะเอาจริงๆคือมันเพิ่มไม่ค่อยเยอะนะไอ้พวกเนี้ยแล้วดูหนังสือที่ผมมีครับอย่างละ 7,000 เล่ม พลังผมยังมากกว่านี้ได้ตอนนี้อาจจะเป็นแบบ10 ล้านกับอีก1 ล้านอาจจะเป็น1 ล้าน12 ล้านอะไรเงี้ย พลังผมมันเยอะมากๆอะครับผมไม่อยากจะพูดมากเลยตอนนี้ แต่ตอนนี้คิดว่าเริ่มจะพูดมากเกินไปแล้วนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอยากเห็นอะไรในตัวผมตอนนี้พิมพ์บอกไว้เลย ตอนนี้จานเจซุปเปอร์สตาร์ เจอผมเดี๋ยวเจอผมแน่ ไปเราเจอกันใหม่ครับเฮ้ยเดี๋ยวผมตีหายนะโชว์ดีกว่าผมไปตีหายนะโชว์ดีกว่านะครับผมไปจารเจครับดูดิโอ้โหเท่มากเลยอะแค่ชื่อมันก็กินขาดแล้วครับน้องๆใช่ไหมผมเอาซอมบี้แมนกับราชาทะเลลึกมานะฮะ เดี๋ยวมาเจอซอมบี้แมนผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ซอมบี้แมนผมอยู่ข้างหลังอุ้ยตกใจหมด ซอมบี้แมนยิงธรรมดาไปก่อนยิงธรรมดาขำๆแล้วก็ราชาทะเลลึกเปี้ยงไป1.2 ล้านไปไงล่ะครึ่งหลอดไปสิครึ่งหลอดไปสิเจ็บไหมเจ็บไหมให้ทาย นะครับหน้ากากหวานหน้ากากหวานต่อยไปแล้วต่อยไปแล้ว380,000ครับผมแล้วยังไงโบลอสกระโดดถีบไปโบลอสกระโดดถีบเตะลงมาบุ้มไป560,000ครับผมถือว่าแรงใช้ได้อยู่ แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โหติด stun ครับผมไม่เป็นไรครับเหลือ2คน เหลือ3คนซอมบี้แมนบอกลุกขึ้นมาได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเค ตอนนี้ซอมบี้แมนผมต้องปล่อยอะ skill ละปัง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 600,000แต่ดูนี่ปังปังปัง1.3 ล้านยังไง ช่วยกันทุบช่วยกันทุบช่วยกันหวด ได้เรายังไหวเรายังไหว โอเค มา ยิงธรรมดาไป แล้วจังหวะนี้ปังปังปัง ราชาทะเลลึกแล้วก็ต่อยแรงเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม เรียบร้อยครับลงหายนะให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้กดทุกอย่างที่น้องๆกดได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน
Bye bye.
เจอกันไกลนิดบ๊ายบาย
Whoa. Yeah.